มึงอะไรวะ
ไม่รู้
พี่พี่คะพี่คะ
อะไร
ไปไหนกันพี่อีกห้านาทีหวยออกแล้วนะ
หอยออก
หวย
หวยค่ะหวย
หวยออก
เนี่ยเลขเด็ดมากเลยปกติราคาแปดสิบบาทวันนี้หนูขายให้พี่ห้าสิบบาทเอง
โอ้ขาย
สนใจไหมเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งพี่ได้หกล้านเลยนะ
เอ๊ะ หกล้าน
เลขที่มึงกับกูกำลังหาเลยหาตัวห้าสามศูนย์
ใช่ แค่แปดสิบ
กูฝันเนี่ย
ฝันถึงหวย
ฝันเปียก
แม่
ฝันถึงหวยตัวนี้แหละ
ขายเท่าไหร่นะ
ปกติแปดสิบ
กี่โมงแล้วไอ้เหี้ย
วันนี้ห้าสิบบาทอีกห้านาทีหวยออก
เฮ้ย
เชี่ยแม่งเลขตรงกับที่กูหาพอดีเลย
เฮ้ยเอาให้พี่
ใช่แล้ว
พี่ให้ร้อยหนึ่งอะ
ให้พี่
ร้อยหนึ่งเหรอคะ พี่
สองร้อยสองร้อย
สองร้อย
สองร้อย
ห้าร้อยอะเพราะเลขนี้กำลังหาพอดี
ห้าร้อยอ่ะห้าร้อยตัดสินใจ
พันหนึ่งพันหนึ่ง
พันหนึ่ง
สองพันอะ
พัน
โอ้สองพัน
โอ้ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย
อ่ะกูคุ้มอะอ่ะกูกูเล็กเลขนี้อยู่กูว่ากูคุ้มอะ
พี่หกล้านนะคะหกล้าน
สองพันห้า
หกล้านเลย
สามพันกูเอามาแล้ว
โอ้ไอ้เหี้ยห้าพันเอาไว้
โอ้ยเฮียเกทับ สัตว์กูให้ห้าพันห้า
หกพัน
ราคาท้ายเลยกูเอาแปดพัน
โอ้ยแปดพันห้า
เก้าพัน มึงจบกับกูเลยเก้าพัน
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งนะเออ
หมื่นหนึ่งโอเคค่ะหมื่นหมื่นหนึ่งนะคะ
หมื่นหนึ่ง
ไอตัวไอตัวไอตัว
เออ เฮ้ย
ไอเหี้ยออกแล้วออกแล้ว
เออ ทำไมวะ เหี้ยอะไรวะ
ตรงเหี้ยเลยแหละหกตัวไม่ถูกสักตัวเลยไอ้เหี้ย
ไม่ออกอะไร
ออกเก้าเหี้ยอะไรก็ไม่รู้แต่ไม่มีตรงกับที่มึงถือเลยไม่ได้เลยเหี้ย
เอากูก็ไม่ได้ซื้อไอ้เหี้ยเอาไป กูก็ไม่ได้ซื้อ
มึงเอาคืนไปเลย ถามว่ากูมีตังค์ที่ไหนล่ะไอ้เหี้ย
แม่งก็ทะเลาะกันตั้งนานไอ้สัตว์เอ้ย
เกือบเสียหมื่นนึง
เออแม่ง
เอ้าก็ไม่มีใครซื้อดิ
ไอ้เหี้ย
ไม่มี
ไม่รู้อ่ะพี่รับผิดชอบหนูเลยเนี่ย
มึงรับผิดชอบมันด้วยกูไปแล้วไอ้ที่หมาย
เดี๋ยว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 
ดูแลมันด้วย
ไอ้สัตว์เฮ้ยไปก่อนนะกินข้าวหิวข้าว
เฮียเอ้ย แม่ง